เหลือเวลาไม่มากแล้วงั้นเหรอ เฮ้ย แกนี่โชคดีชะมัด งั้นก็ทำให้มันจบกันเถอะ ท่านเทพธิดาคะ หนูได้นำจูของชาย20 คนมาเป็นเครื่องสังเวยแล้วค่ะ ได้โปรดส่งผู้คนที่จะมาช่วยโลกใบนี้ด้วยเถิดนะคะ
ได้เลย เดี๋ยวกูจะส่งคนโง่โง่มาให้มึงละกัน
หลังจากที่ Crazy Dave ได้ข้ามมิติมายังพิภพที่ไร้ซึ่งแสงตะวัน หากว่านั่นมิได้เป็นอุปสรรคอันใดแก่ตัวเขาเลยแม้แต่น้อย เพราะพืชงั้นเหรอ ไม่ใช่ เพราะความบ้าของมันงั้นเหรอ ก็ยังไม่ใช่อยู่ดี หรือจะเป็นเพราะหำเขาเล็ก มันเกี่ยวกับตรงไหนวะเฮ้ย เอาเป็นว่ามันมีอาณาจักรฟังใจเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นแหละ แล้วมันจะเป็นยังไงก็ลองไปดูต่อจากนี้เองละกัน ฉะนั้นก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ด่าน
Dark Age ย้อนกลับไปเมื่อปีคริสตศักราช 948 ยุคที่สงครามยังคงดำเนินอยู่ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของชาวบ้านที่ไร้ทางสู้ ในด่านนี้นั้นมีกลิ่นอายของความแฟนตาซีอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากสภาพของด่านนี้นั้นยังกับว่าได้หยิบยกเอาประวัติศาสตร์และปกรณัมยุโรปยุคกลางมาใช้เป็นต้นแบบ มีซอมบี้อัศวินที่ถูกเพิ่มเข้ามาและไม่อึดจิบหาย และซึ่งแน่นอนว่าคุณจะได้พบกับศัตรูอื่นๆอีกมากมายที่จะใช้วิธีการสกปรกและสิ่งเหนือธรรมชาติในการบุกขยี้คุณให้เห็นได้ในด่านนี้อย่างแน่นอน พอมาในคืนแรกนั้น คุณจะสังเกตได้ทันทีว่าไม่มีแสงอาทิตย์ drop ลงมาตามปกติเลยทำให้คุณนั้นต้องเดิมพันกับเห็ดเหลืองที่เกมนั้นได้ให้เรามาตั้งแต่ตอนที่เราได้ก้าวเข้ามาอย่างที่แห่งนี้ และมันก็ผลิตแสงให้ได้จริงๆ
ซึ่ง มันเป็นไปได้ยังไงวะ
และถึงแม้ว่ามันจะมีราคาปลูกน้อยมากๆก็ตาม เพราะในตอนแรกนั้นมันมีสภาพที่เรียกได้ว่า
ทำไมมันถึงเล็กขนาดนั้นวะ นี่แม่งไม่ตรงปกอีกแล้วนะเนี่ย
A few moments later.
นี่ร่าง true form เห็ดร่างที่แท้จริงของเห็ดเรืองแสง
แต่พอโตขึ้นมามันก็มอบแสงมาให้เยอะขึ้นจริงนั่นแหละ
มาขนาดนี้แล้วฮะ ถ้าพูดถึงด่านนี้ไม่พูดถึงเจ้าสิ่งนี้ไม่ได้นะฮะ นั่นก็คือหลุมศพนั่นเอง ถามว่ามันน่าสนใจขนาดไหนนั่นเหรอ ก็ต้องบอกเลยว่าแม่งทำกูประสาทแดกหลายรอบเหมือนกัน บางครั้งจู่ๆก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ และบางทีมันก็มักจะมีซอมบี้โผล่ออกมาซะด้วยดิทำให้ทุกครั้งที่เห็นก็จำเป็นต้องให้เอาตัวกินหลุมมาด้วยทุกครั้งนะ อย่าลืมแดกให้เกลี้ยงให้เหลือเฟือ แดกมันให้เกลี้ยงให้หมดนะครับ อย่าให้เหลือเพื่อความปลอดภัยของชีวิตกูและสมองกูเท่านั้น ส่วนไอเดย์ปล่อยมันตายไปเถอะกูไม่สนใจอยู่แล้ว
ด่านนี้มีซอมบี้เพิ่มเข้ามาตัวเดียวก็คือไออิมโง่ๆนะฮะ เฮ้ยหลุมศพแม่งมีใบมินด้วย เอาจัดการนี้ตุ่นลูกพ่อ เฮ้ยแล้วหลุมศพมันโผล่มาจากไหนล่ะเนี่ยมีหลุมศพผุดออกมาจากไหนไม่รู้ฮะแล้วก็เด็กเปรตออกมาเต็มเลยฮะถ้าจำไม่ผิดเจอหลุมศพครั้งแรกก็ด่านอียิปต์เลยฮะแต่ตอนนั้นไม่แปลกใจเท่าไหร่เพราะมันมีอยู่แล้วแต่ไอยุคมืดนี่จู่ๆก็โผล่ขึ้นมาเฉยเลย
ถัดมาเราจะได้รับพับชูมหรือเห็ดลูกฝุ่น
มันใช่เหรอวะมันเหมือนพับชูมตรงไหนวะเนี่ยก็เหมือนเห็ดอ่ะมันก็คือเห็ดปะวะมีพิษด้วยไอเห็ดลูกฝุ่นมีพิษด้วยโอ้อันตรายจัดนะฮะมีระยะโจมตีที่สั้นแล้วก็มีเวลาชีวิตจำกัดด้วยนะ
ฟังดูกากชิบหายกับตัวไร้ประโยชน์หนึ่งตัวในเกมนี้เลยบอกเลยนะว่าเวลาไปเล่นจริงนี่มันประโยชน์กว่าที่กูคิดอีกนะเนี่ย
เฮ้ยแบบนี้มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะเพราะว่าสามารถที่จะโค่นซอมบี้ปกติได้ด้วยตัวคนเดียวเลยนะเอาล่ะแล้วปลูกเยอะมากฮะราคาถูกแต่ถึงจะมีเวลาชีวิตจำกัดก็คุ้มค่ากับที่วางไปแล้วนะเพราะแม่งไม่เสียสักตังเลยทีเดียว โอ้โห ใช้ตัวเดียวแม่งยิงกันทั้งครอบครัว
วันที่ 4 อีกแล้วนะฮะครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะมีฝั่งชายที่น่าสนใจตัวหนึ่งมาให้ลิ้มลองกันไม่ได้ให้แดกนะให้เล่น
เฮ็ดสีลุง <laughs> เอาละกินแล้วฮะเอามันกินแล้วมันมึนเว้ยมันลื่นมือมันกินแล้วมึนเลย <laughs> เอามึงแดกพวกด้วยกันซะ ส่งตรงถึงสติปัญญาอันโง่เง่าของมันกินกันเองเข้าไปโอ้ยิ่งสวยงามกว่าเดิมอีกแล้วทีนี้จะกินจะเกิดอะไรขึ้นฮะ โอ้โห
Oh my God, I feel it in the air, telephone well.
แบบนี้ต้องปลูกไว้ด้านหน้านี่เยอะๆแล้วก็จัดไปเลยนะแบบหอมๆโอ้ โอ้ดูความเกรียนของมันโอ้กะละมังก็ไม่รอดนะโอ้โห ยังไงจะเอาอะไรมาสู้กูอีกเอามาเลยโอ้โห จบสิ้นแล้วตัวตลก
ตัวตลกเนี่ยนะมันจะไปทำไม่ได้วะ งั้นก็ลองไปดูเอาเองแล้วกัน
เฮ้ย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  เจ้าซอมบี้หน้าใหม่มันมาแล้วว่ะ มันทำอะไรของมันมันนั่นนะเฮ้ยแปลกๆนั้นเราอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 แปลกๆนั้นเราอ่ะเอา เรานี่แปลกๆนะเมื่อกี้มันเคาน์เตอร์กระหล่ำผมนะแล้วอย่างนี้เราจะต้องสู้มันยังไงวะ
ไม่ต้องห่วงไปเลยฮะเพราะตัวที่สามารถจัดการมันได้นะก็อยู่ตรงหน้าทุกคนแล้วนั่นเองฟูมชูมเห็ดลิ้นจือสีม่วงคลิปนี้ทุกคนก็น่าจะรู้นะฮะว่ามันสามารถโจมตีเจ้าตัวตลกนี้โดยที่มันไม่โต้กลับออกมาเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะมันไม่สามารถที่จะหยิบจับลมกรดหรือลมตดของมันได้เลยแม้แต่เศษเสี้ยวหนึ่งนะฮะ
ก็พอเจอเห็ดหลินจือมันก็กลายเป็นตัวกะโหลกกะโหลกนี่หว่า ชุดกับใบหน้ายิ้มนั้นบ้าแน่นอน <laughs> หนีออกจากโรงพยาบาลบ้านะกูจะรั่ว
ถั่วเหลืองแสงอาทิตย์มัสยิดถูกใจ
สภาพนี่ไม่น่าจะฆ่าใครได้เลยเว้ย
อย่างน้อยๆมันก็มีพวกเดียวกันทั้ง4ตัวแล้ววะ
เรามีถั่วเด้งถั่วขี้ถั่วเลเซอร์เราถั่วมา4ชนิดนะผมอย่าประมาทนะถั่วแต่ละตัวนี่ความสามารถไม่เหมือนกันสักตัวนะเอ้าจัดการนี้ วันนี้ซอมบี้กินแล้วฮะแล้วมันกินแล้วโอ้โหมันคลี่มันแสงอาทิตย์เม็ดจิ๋วๆเว้ย
ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างที่มันไม่ควรอยู่ที่นี่ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่นอน
มันมีอะไรแปลกๆป่าวะ โอ้ยนั่นไง มีบางอย่างแปลกไปจริงด้วย ใครมันเอาขวดยามาวางไว้กลางสุสานเนี่ย
ถ้าซอมบี้มันแดกสารเคมีพวกนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นอะ
โอ้ยคนเอาขึ้นมาก็พวกมึงนี่เอง เฮ้ยมันตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยมันตัวใหญ่ขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นนี่ โอ้โหแต่มันก็ยังบางเหมือนเดิม มึงจะเลิกเสพยาได้ยังเนี่ย เอ้าสารเคมีเนี่ยมันไม่ดีต่อร่างกายมันก็เข้าไปเหลือเกิน เฮ้ย ใจเย็นๆก่อนดิ จะเดือดอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ยถ้ายานี่ไม่โผล่ด่านอื่นนี่แบบ นรกแตกอะโอ้มันกินเร็วมันกินเร็วด้วย โอ้ยมึงจะรีบรับประทานไปไหนวะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ พับชูม ทำไมเธอถึงเป็นพืชที่ห้ามแตกล่ะ เองอายุสั้นไม่ใช่เหรอ ไม่งั้นมันตายเนี่ย ไอ้นี่มันจะหายนะ กดไปก่อนแม่งเสี่ยงว่ะ เอ้ยกูไม่กลัวแพ้หรอก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยชิปหายแล้ว เดี๋ยวไอ้ตัวตลกเวนั่นมันจะมาแน่เลย มันมาแล้ว หนามฝากด้วยหนามฆ่ามัน มันหมุนแล้วเฮ้ย มันไม่ตาย เชื่อ ไง แย่ที่สุดแย่ที่สุดโอ้
ที่ผ่านมาทั้งหมดจนถึงตอนนี้บอกเลยว่ามันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของหายนะเท่านั้น เพราะต่อจากนี้แหละคือของจริง
มีทั้ง Peashooter มีทั้งวอลนัทเฮ้ยคือมึงยิงแบบ Peashooter แล้วก็แทงด้วยอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยอะไรของมันวะนั่นน่ะ แล้วกูจะกันยังไงโอเคเก็บหลุมศพเลยเฮ้ยไม่ยอมให้มึงหรอกตาย
ขณะนั้นเองได้มีบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล
เราเชื่อมันว่ามันจะอึดเอ้ยเอ้ยไอ้แก่แย่แล้วโดนไอ้แก่สาบแน่เลย
จอมเวทชั้นหนึ่งแห่งเมืองหลวงเดอะสมอลเพนิสชายแก่คนนี้เขามาพร้อมกับคราคู่ใจที่มีความสามารถทางเวทมนต์ที่จะร่ายใส่วัชพืชให้กลายเป็นแกะที่ทำได้แค่ยืนเคี้ยวโง่ๆเท่านั้น
โอ้โห แม่งเอ้ย กูเศร้า มึงอย่าฆ่ากูโอ้ทุเรศจัด มึงนี่มันทุเรศจริงๆ ไม่นะ ไม่อ่ะ เพราะนั่นเนี่ยมันจะมาสาบแล้วมันจะสาบเรื่อยๆโอ้โหกูเพิ่งวางเลยเพิ่งวางแกมึงช่วยกัดซอมบี้ได้ไหมมึงอย่าเอาแต่เคี้ยวหญ้าดิเฮ้ยเคี้ยวอะไรของมันวะนั่นอ่ะมาช่วยกัดซอมบี้เร็ว
และในที่สุดกูก็ชนะสักที
พืชอะไรวะเนี่ยไม่เห็นจะโหดเลยพีนัทผสมวอนัทถ้าผสมผักกวางตุ้งก็ว่าไปอย่างน่าจะโกงหน้าดูแม่งผสม Peashooter เฉย
พอมาถึงคืนที่14คืนนี้เราจะต้องเก็บแสงอาทิตย์ให้ครบ 5,000 แต่บังคับให้ใช้แค่ถั่วเหลืองในการผลิตแสงเท่านั้น
เท่าที่ดูแล้วฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวตลกนะ Peashooter กูเลเวล4นะบอกเลยระดับตำนานอะแล้วเดี๋ยวเฮ้ยกูลืมพระอาทิตย์ไม่มันไม่ให้ปลูกพระอาทิตย์แม่ง แต่หลุมศพแม่งมีแต่พระอาทิตย์อะไรวะเนี่ยเฮ้ยแม่งสาบไปเรื่อยแล้วไอ้แก่แม่งสาบไปเรื่อยแล้ว เฮ้ย torchwood ก็ไม่เว้นเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งตายเดี๋ยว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  oh no เย็นก่อนพี่ใจเย็นข้างล่างใจเย็นก่อนโอ้แม่งไม่น่าพอวะดูทรงเฮ้ยมันจะพอไหมเนี่ยถ้าขุดพวกนี้มันจะนับไหมอะ โอ้ไม่นับฮะโอ้แย่จัดเลยเฮ้ยแพ้เนี่ย เอ้า เอาเฮ้ยกูแพ้
2,000 years later. One eternity later.
ก็ถึง 5,000 ได้ไม่ยากนะโอ้โหไวจริงๆรอบนี้แม่งชนะได้ว่าพลังสายฟ้าเนี่ยโอ้นี่มันเวลหนึ่งอะเนี่ย ไอ้เหี้ยเวลหนึ่งอย่างเกรียนอะ ก็ถ้าเจอแบบนี้ก็สายฟ้าอย่างเดียวฮะคิดไม่ออกละทำไมกะละมังมันเยอะอย่างเลยอัศวินกะละมังมึงเล่นไอ้อัศวินมันโอ้โหช็อตขนาดนี้มันยังไม่เป็นไรเลยเหรอเฮ้ยมึงมาช็อตกันอะไรกันอัศวินนั่นก่อนเร็วโอ้โหแม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย นั่นดิ กลายเป็นแกะหมดแล้ว <laughs> กลายเป็นแกะหมดแล้วขุดก็ไม่ได้ <laughs> มึงได้ใช้ทุกเลนเลยอะไรวะเนี่ย อีกน้อยก็ชนะแล้ววะไหนว่าสายฟ้าเอาหมดไงวะทำไมด่านนี้แม่งสีมองเท่งอ่ะเพื่อนสายฟ้ามันแพ้ด่านนี้นะ
เรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างยากลำบาก
ตัวยิงได้แม่ง125เฮ้ยแม่งพาทิตย์ให้กูน้อยจังวะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึงไหนจะแพ้เหรอกูยังไม่อยากเสียเครื่องตัดหญ้าเร็วขนาดนั้นเฮ้ย มันมากันเยอะจังวะกูตั้งลำไม่ทันเนี่ยพวกมึงรู้ไหมโอ้โหมึงดูกูพระอาทิตย์กูปลูกได้กี่ต้น มันส่งอะไรมาไม่รู้เนี่ยมึงเห็นแสงอาทิตย์กูไหมนั่นอะไรวะนั่นละราชามันมานั่งตรงนั้นละเกิดอะไรขึ้น
ราชา The King of Dick สามารถเสกกรอยซอมบี้ได้ซึ่งกูยังไม่รู้ตัว
มันเป็นภาพที่กูไม่เคยเห็นมาก่อน <laughs> มันเกรียนจัดเลยอะไรวะเนี่ยกระหมวกเหล็กเต็มเลยอะไรของมันเนี่ยเอาอันนี้ดูดได้เอาไม่ทันแล้ว โอ้ยแม่งเริ่มใหม่ดีกว่าอย่างเงี้ยปลูกได้4ต้นแม่งมาเป็น10อย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งใจเสียนะตอนนี้แม่เหล็กกูดูดไม่ทันแล้วนะอันติไปเลยอู้ดูดิแม่งหมวกเยอะจัดโอ้ยราชามันทำอะไรมันแค่นั่งเฉยๆเวได้ไงวะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เหตุการณ์นี้ได้สร้างความทุกข์ทรมานใจแก่ผู้เล่นเป็นอย่างมากและดูเหมือนว่าจะไปกระตุกหนวดเสือเข้าให้แล้วที่ผู้เล่นนั้นไม่พอใจที่ตนถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวและนั่นทำให้ผู้เล่นต้องงัดสิ่งนี้ออกมา
ตายไม่ตายตายจะไปไหนเจอกูตายตายนั่งตายเจอกู
วันที่โอ้ อีก4ด่านนี่เหรอโอ้มันด่านมันน้อยมันเล่นยากจังวะเสียเวลาไปเยอะมากเลยกับด่านนี้เฮ้ย ตัวหลุด QC ไอ้บ้าอะไรเนี่ย
หวังตรงแรงจบไปเลยแม่งไม่ต้องทำหาแล้วอ่านอย่างเดียวแย่ล้างเบื่อแม่งตายแน่เบื่อแม่งเลยตายตายทำไมจะเกิดเลยพวกเราตายตาย
โอ้ย เอาข้างล่างแม่งเอ้ย แม่งบังคับกูเล่น
ตายห่าเร็วๆเรื่องมันแล้วต้องตรงต้องตีตีราชาหัวเดิมเจอกูไอ้ตายตายตายเอ้ยอยู่ไหนตาย
และแล้วตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่ทุกคนนั้นรอคอย ฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปกระทืบมันกัน เอ็ดก้านะฮะ มายังไงรอบนี้ มึงจะมายังไง อุ้ย โอ้ยอย่างเท่อะมังกรเหรอ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย อัศวินมังกร ไอ้บ้าเวลาปราบจอมมารเว้ย เอาแล้วดูมันให้พืชเลยมึงให้ข้าวโพดกูมา โหมันอะไรขากลาวาพ่นไฟอะ โอ้ย ลายพื้นที่แล้วนั่นมันตัวอะไรวะนั่นอะมึงไปไกลๆเลย ไป แล้วทำไมกูตีมันไม่โดนแม่ง เฮ้ยชั่ว ชั่วช้านักนะ ดูดหน้ามันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครึ่งหลอดแล้วเว้ยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วทุกคน โอ้ยแม่งมีแต่ตัวเบาๆไม่แปลกมันยิงช้าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมึงช่วยทำอะไรสักอย่างกับชีวิตกูก่อนตอนเนี้ยตาย ตาย เฮ้ยทำไมไม่ตายทีวะอีกนิดเดียวแข็งใจไว้ เฮ้ยมันทำอะไร ulti counter เฮ้ยบอสมึงอย่าเพิ่งเข้ามึงอย่าเพิ่งเข้าไปหาไอเดฟมึงอย่าเพิ่งฆ่ามันโอ้ยมันส่งกองทัพมาเต็มเลยเว้ยแย่แล้วมันไม่ตายโอ้โหกูจะแพ้ครั้งแรกแล้วไม่นะ ตัน เฮ้ยเฮ้ยฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้อยู่มึงตายบ้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันจะชนะกูจะชนะแล้ว <laughs> จิตเดียวอะเศษเสี้ยวอะจึงเดียวอะคุณอะไรวะ กูแพ้ให้กับไอ้นี่ครั้งแรก ตั้งแต่เล่นมาโอ้ยด่าที่ทำกูแพ้ไปเอ็ดก้าหัวดอนี่ โอ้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 แย่แล้วไงโอเคขอบคุณมากเอ้า พ่อมึงไม่เผาบอสไปด้วยวะกูจะเก็บการกันทัวร์ไว้หาใครเนี่ย ulti ปกป้อง ปกป้องก่อนปกป้องไว้ อย่าลีอาจเข้ามาพวกแกมึงเอาแม่เหล็กให้กูเอาแม่เหล็กมาแม่เหล็กอยู่ไหน แม่เหล็กมึงจะเอาถั่วอะไรให้กูเยอะแยะเนี่ยถั่วมาทำไมเนี่ยเฮ้ย มึงเอาแม่เหล็กให้กูมึงให้แม่เหล็กมากูชนะแล้วมึงจะเอาถั่วอะไรไปแย่เนี่ยถั่วอย่างเดียวเลยเนี่ยถั่ว ไม่เอาถั่ว เวนกูจะเอาแม่เหล็กไม่เอาถั่ว โอ้ยถั่วเอ้ยมาแล้วเรียบร้อยดิ งานนี้เสร็จโจรเรียบร้อย <laughs> มันจบแล้วมึงขี่มังกรนะ โดนเห็ดหลินจือตีตายแล้วชนะ Dark Age แล้วเว้ยเกิดคำถามไปแล้วฮะไหนๆมันก็บินได้แล้วทำไมมันไม่บินข้ามพืชแล้วก็ไม่ฆ่าไอเดฟเลยวะกูงงเรื่องนี้เรื่องนึงทำไมมันบินได้ตอนมันโผล่ตัวมาครั้งแรกมันบินไม่ใช่เหรอแล้วลงมาให้พืชกูตีเล่นทำไมวะ
เอ้า เฮ้ย มันก็ใช้แสงอาทิตย์ได้นี่หว่า แล้วทำไมกูต้องไปเสียเวลาเล่นเห็ดวะเนี่ย โอ้ยแม่งเอ้ย มึงสังเคราะห์แสงยังไงเนี่ยลุงนี้เล่นทานตะวันตั้งนานแล้วแม่งเอ้ยแม่ง โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเดินสี่ขาสี่แขนมันเดินต้อง อ๋อ ถ้าเกิดเรามองมันมันจะหยุดเว้ย อย่างนี้นี่เองคือกู เอ้า โอ้โห กูโดนข่มขืนแม่ง โอ้ย หาคบเพลิงในล็อกเกอร์6อันเนี่ยนะ มันคงจะเจอให้กูมั้งนั่นน่ะ โอ้ย กูเจอแล้วเว้ย ที่เหลือก็แค่ทำการเผามันให้วอดนะ